ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินอิสตันบูลแล้วนะคะทุกคน สังเกตป้ายข้างหน้า เลี้ยวขวา ค่ะ ไปนี่เร็วดิ โอ้มันเดินไม่ได้คนเยอะอีก เดินเอา อันนี้มีเพื่อนร่วมทางนะคะ มีพี่ๆสองคน เอ้ามันนี่พี่ อันนี้มันไม่ทำงาน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถึงจุด ดูซิว่าวันรอบนี้เราจะได้ไปเอ็กซเรย์กระเป๋าอีก เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าเนาะที่ sukanya บินมา อันนี้เราใช้ทางด่วนนะคะ อันนี้มันจะเร็ว โอเคค่ะ น่าจะ เอ็กซเรย์กระเป๋าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา ไปกันเรื่อยๆ
ไม่ ไม่เหมือนคนเลยเนี่ย
โห มันเดิน
มันบางครั้งใช่ไหมบางครั้งมันแบบ เหมือนบ้านเราอะ
หึอยากดูก่อนก็ได้มา มีข้างล่างก็มีดู แต่ดูนี่ก่อน ที เค อะไรนะ ศูนย์หกหกสาม ใช่ไหม
ใช่ ที เค หกหกสาม
เวลา
สิบห้าจุดสองศูนย์
เวลา
ทีเค
ดูสิบห้าทางนู้น สิบห้าทางนู้น สิบห้าเท่าไหร่นะ
สิบห้าจุดสองศูนย์
สิบห้าจุดสองศูนย์นั่นไง
เออโอเคโอเค
นั่นไงเจอแล้วน่ะ
ไฟ F
F หก B
หก B F หก B
ข้างล่างลงไปข้างล่าง
เนี่ยนี่ดูดูเพื่อนหน่อยดูดูสิบแปดห้าศูนย์ F หก
F หก B เอาพี่ไปหา
B
F หก B ข้างล่างค่ะค่ะเดี๋ยวนี่
F หก B เออ
ลืมอะไรไหม
ต้องไปตรวจก่อนพอเสร็จก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้
ใช่ มันต้องตรวจเอ็กซเรย์กระเป๋าก่อน เพราะมาจากไทยมันจะเป็นอย่างนั้น เอามันคนละมาคนละโซนนี่ ตอนนั้นมาจากทางนู้น แล้วก็ไปบรรจบกัน เราไม่ต้องรีบก็ได้หรอก อันนี้กี่โมงแล้วน่ะ นาฬิกาบ้านเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เห็นนาฬิกาปะ รอบนี้นะคะทุกคนสุกัญญามาอีกฝั่งหนึ่งเนาะมาอีกทางหนึ่ง ออกมาอีกทางหนึ่ง แต่ก็สังเกตป้ายนะคะ มันจะมีเขียนบอก transfer เนาะป้ายข้างบนอะป้ายสีฟ้าๆนะคะ เราก็ตามป้ายนี้มานะคะทุกคน แต่ดูซิว่าเรามาอีกทางนี้เราจะได้ไปเอ็กซเรย์กระเป๋าหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ เราต้องเข้าไปเอ็กซเรย์กระเป๋าก่อนนะคะ นี่ นู่นในประตูเข้าทางนู้นเพราะตอนนั้นมามาจากทางนู้นไงรอบรอบแรกอะมาจากทางนู้นเข้าทางนู้นแล้วก็มาเจอกันทางนี้ แล้วรอบนี้มาคนละฝั่ง เนี่ยค่ะเขาให้เข้าไป เอ็กซเรย์กระเป๋าอีกครั้งหนึ่ง จะออกจากประตูไหนก็มาจุดเอ็กซเรย์กระเป๋าเหมือนเดิมนะคะที่บินมาจากไทยเนาะเหมือนอย่างรอบแรกที่สุกัญญามาก็เอ็กซเรย์กระเป๋าแล้วเราก็มาดู gate เราตรงนี้เวลาเรากี่โมง โอเคค่ะวันนี้ก็จะให้ดูนะคะ บรรยากาศ ภายในสนามบินอิสตันบูลนะคะ ตรงนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะเราผ่านจุดเอ็กซเรย์กระเป๋ามาแล้ว กระเป๋าที่เรานำติดตัวขึ้นมาบนเครื่อง ห้า เอฟ ห้า เอ ก็เดินมาทางขวานะคะ รอบที่แล้วเราเดินไปทางซ้ายกันเนาะมารอบแรกอันนี้รอบที่สองเราเดินไปทางขวาเวลาเราบินตอนเช้านะคะ รอบนั้นเราบินมาห้าทุ่มเนาะ แล้วก็ได้ เอฟ ห้า เอ บ่ายสามห้าสิบห้า โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงสุกัญญาก็จะ ไปที่เกตนะคะ คนเยอะ นี่นี่ Wi-Fi อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้สุกัญญาก็อยู่ที่สนามบินอิสตันบูลนะคะเรากำลังจะตรงไปที่ gate เนาะสุกัญญาได้ gate เอฟ ห้า เอ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ gate อีกทีหนึ่งนะคะ นี่กำลังตรงไปที่ gate นะคะทุกคน อันนี้ จุดนี้ก็จุด F นะคะ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบเก้า เนาะ โอ้ร้อนค่ะช่วงนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกตหรือประตูทางออก ขึ้นเครื่องบินที่จะบินไปต่อที่ประเทศเยอรมนี เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่ง น่าจะใช่ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนที่กำลังเดินทางครั้งแรก หรือกำลังตัดสินใจว่าจะมาต่อเครื่องที่อิสตันบูลดีไหม ถ้าเป็นประโยชน์ ก็ขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ sukanya ได้ทำคลิปวิดีโอ ออกมาให้ทุกคนได้รับดูรับชม วันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ